เรื่อยๆมึงอย่าไปตึง
อย่าไปกดดันอย่าไปกดดัน
มึงอย่าไปกดดันจากข้างสนามไม่เชื่อกูดิ กดดันข้างสนาม กดดันข้างสนาม เกียง มึงตัวนี้นี่แม่ง
ฮุกเอาแล้วหยอดอย่างเงี้ย floater
เงียบๆแต่ไม่มีแต้มตลอด
เออ
อย่าบอกใครนะฮะนวัดมองเทพ
อายเขาใช่ไหม อายเขา
เป็นตัวจี๊ดเดี๋ยวพี่ผมเล่นกับพวกรุ่นพี่มันอยู่
ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว
นี่ดู
นี
ของจริง
่
ของจริง
วัยรุ่นเขาเล่นคริปโตกัน
เอาเว้ยอาร์มเว้ย
ไอ
เออเว้ยแสดงมันเริ่มมั่นใจเว้ยคู่นี้มันกล้าเข้าใน
เอาละครับวัยรุ่นคริปโตอีกแล้วครับ โอ้
เฮ้ย
ย แม่ง no look pass ด้วย
แต่เก่งมองทั่วนะพี่
ใช่ใช่
มองทั่วนะเห็นได้มอง
พอมันช้าแล้วมันมองดี
แต่มองทั่วนะแต่มันเล่นไปมองทั่วผมว่าอย่าง
เออ เล่นเก่งๆกันดีนะสนุก
เฮ้ย หลักมึงยังไม่เซ็ตเลยเพื่อน
ไอ้แขน แทบไม่มีแต้ม
เอาแต้มหน่อยโอ้ เอาแต้มหน่อยแคน
โอ้โห assist assist เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องงอแขน เดินผ่านต้องงอแขน ต้องมีแต้มต้องมีแต้ม
ตอนแรกเดินมาผมจำไม่ได้อ๋อตัดผม เฮ้ย
แอบ โอ้โหเซฟล็อก
ตอนนี้แฟนคลับ request มาฮะอยากให้เอกอันไป on tour ที่สตรีอ่างทองฮะ
จริงหรือเปล่า
ผมอยากไปเองนี่แหละฮะ
ติดต่ออาจารย์ให้ผ่านก่อนนะ
โรงเรียนนั้นเข้มด้วย
ไปไม่ว่าหรอกแต่เขาไม่ให้เข้าอ่ะสิ
เข้มจัดเลย
ผ่านบ่อยด้วยดิตีอ่างทองโรงงานอยู่แถวนั้น
นั่นเลยพี่
อยู่ป่าโมกเข้าเมืองนิดเดียว
อยากรู้ว่าเขาเล่นบาสกันยังไงทำไมเขาถึงมีผลผลิตออกมาที่ดีจังเลย
อ๋อ เขาคงเล่นบาสแบบเด็กเล่นน่ะ เด็กฟิตๆนะไม่ใช่เด็กแบบง่อยๆอย่างเรามีแต่คนแก่ง่อยๆ
ยังไงตัวนะ แขนด้วย มาทีหนึ่ง
แกนกลับบ้านกินหมูกระทะได้ ได้แต้มนาที
นี่ครับพี่ต้นนะเฮ้ย
โอ้โห
ออกมาแล้วเฮีย ออกแล้วเฮีย ออกแล้วเฮียมี VAR ด้วยเฮียดูเปล่า นี่นะฮะ
Technical foul ไม่ยอมหยุดเกม แทบจะเหยียบกล้องอยู่แล้วเมื่อกี้
ต้อง
อย่างยอมเลย ไม่น่าไปดูคลิปนั้นจริงๆนะพี่อยากได้ hood จริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยฮูดของจริงโคตรดีน็อต
สวยมากพี่
โคตรดีแล้วอากาศตอนนี้นะแม่งโคตรอยากได้เลยนะ
แล้วผมก็พิมพ์บอกอ่ะถ้าไม่ขายตอนหน้าหนาวผมไม่ซื้อแล้วนะมันไม่ได้ใช้
ใช่ถูก
แล้วปีหน้าคุณร้อนไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวหมดเย็นก็ไม่อยากได้แล้วฮูดอ่ะ
สวยมากอ่ะแบบ
สวยจริงนะสวยจริง
ปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยเห็นของแล้วผมจะเอาเลยอันนี้ผมเห็นแล้วผมทักไปถามเลย
ขายต่อป่ะผมขโมยพี่เอกให้
เอา
น็อตมึง XL ว่ะแหละ ใส่ XL ป่ะฮูด
644อ่ะ
ก็น่าจะได้นะเลยเป๊ะเลย
ใส่หลวมหน่อยก็ได้ครับ
เป๊ะเลย
นู่นมึงดีลกับคนนู้น
เฮียครับ Q1 ครับ
เดียวคนนู้นเดียวคนนู้น
มึงรีบไปดิว
1,200
ไปเดียวคนนู้น
เฮียครับ
เพราะว่า ไม่กูบอกความได้เพราะว่าเฮียเขาไม่ใส่ฮูด
ไม่ใส่
เพราะนั้น
ผมไงเดี๋ยวผมทักไปดิวเลยวันเนี้ย
พี่เอกก็ใส่ไม่ได้พี่เอกพอดีใส่ไป
Q1 ครับ ไม่เสร็จเฮียบอกอะไรเฮียบอกให้ซื้อกล่องผมเสร็จผมบอกอะไรรู้ไหมซื้อมาแต่แม่งเปิดไม่เจอที่ร้องไห้เลยนะ เปิดมาเป็นเสื้อยืดไม่เอาเต็มบ้านแล้ว
เอ้ย แสดงว่าอาร์มต้องใส่คู่นี้แม่งมั่นใจเลยแม่งแหวกในเว้ย
คารี่พี่คารี่จัด
วันนี้ก็เอาหน่อยวันนี้เอาหน่อย
แต่เล่นกับพี่อาร์มผมชอบ
อาร์มดึงจังหวะให้
เพราะว่าผมชวนแกไปเล่นกระชับมิตรอะแกนิ่งมากเลยประสบการณ์อะแกแข่งมาเยอะ
กูหมั่นไส้ตอนมึงคัดจังเลย
เหมือนเกมแบบเวลาตึงๆอะเอาแกลงไปอะ
แก้ได้
แกจะนิ่งไงนิ่ง
นิ่งวี่นิ่ง
นิ่ง
แล้ววันนั้นอะที่ผมเจอเซนเตอร์อะพอเข้าไปหลุดเข้าไปเลยเฉยอะแบบเฮ้ย แล้วไปเล่นกับพวกไอ้น้องจีนน้องอะไรเงี้ยเชื่อมกันไวมากเลย
เล่นกับไอจีนกู defense อย่างเดียวเลยสัตว์
เล่นไงก็ได้เพราะว่าพี่อาร์มแกเป็นคนไม่บ่น
กู defense อย่างเดียวเล่นไอจีนอ่ะเกมบุกจีนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยกูเก็บรับ
น่แต่พอเวลาแกเล่นอย่างเงี้ยแกเล่นชิวๆไง
ยอมแพ้ด้วยเวย
อะไรพี่ อ้าววนมาปีกแล้วเหรอ
วนแล้ว
ผมไม่ชอบจริงๆปีกทีมเนี้ย ไม่ซ้ำมันสักเกม
3 นาทีครึ่ง เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาบอก off hand ไม่ได้แล้วพี่เล็กก็บอกเล่นบาส off hand ไม่ได้แล้วนี่
เออต้น
Off hand
off hand เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนี่
อ๋ออย่างเงี้ยนะใช่แบบอย่างเงี้ยนะแม่งเป่า
ไม่ถ้าดัน
ไม่ได้แล้วนี่
อาทิตย์หน้าถ้ามาไม่มาค่อย
เฉยๆไม่ดันออกก็ได้ไม่เหรอ
เอาคำไว้เฉยนะ
บอกพี่แล้วกันเดี๋ยวไม่แน่พี่ให้จูเนียร์มาลงคู่ไปด้วย
ถ้าค้ำไม่เฉยน่าจะได้นะ แต่ถ้าออกอาการอย่างเงี้ยอาจจะ
เอามาปั้นเอามาปั้น
ผมเห็นเมื่อวานพี่เล็กบอกแกไปโดนแบบ
เปิดโลกหน่อย
เมื่อนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวจะกันไงวะ
เขาถามพี่อ่ะไก่จีนอ่ะช่วงนี้แข่งกันสองคนอ่ะพี่เล่นไหนพี่เล่น
กูรอ rebound คนเดียวเลยเหรอวะ
เออ
ไหนอ่ะ
เตอร์ก็ตันที่หายเลย
แต่คนไทยส่วนใหญ่อะเวลาผมเจอแม่งชอบ
มันดันนี่
ด้านศอกอ่ะศอก
เออชอบขยับออก
ถ้าเป็นศอกอ่ะไม่ใช่เป็นแขนเนี่ย
ปัญหาโลกแตกเลยการ off hand ที่ถูกต้องคืออะไร
แต่คนเล่น step เนี่ยของไอ้ฟอร์จอร์ดคนเดียว
สองว่ะ
ไม่ลง
ไม่ลงอีกเหรอ
ไม่ลง
แม่งเนียนมากที่ผมแชร์คลิปนั้นอ่ะ เรามา
นี่ มาพร้อมเสื้อสามวาคลาสสิก
พอจอร์จมันไม่ดันไง
เออจำได้ตอนทีละเลเจอสามวาชุดนั้นอ่ะ แม่งตึงเปี้ยเลยมันครั้งแรกที่เจอเกมตึงๆเลย แม่งยืนโซนโคตรนิ่งอ่ะแล้วเขามีโค้ชด้วยนะตอนแรกครับพี่ตอนนั้นอ่ะ
กูก็โดน
จำได้เลย
กูก็โดนไฟแรกกูเลย สามวากูอะไฟแรกเลย
แม่งโค้ชแม่งสั่งให้จับเพจอ่ะแล้วแบบผมเพิ่งเล่นกับทีละใหม่ๆไง แต่ต้องขอบคุณทีละครับที่ปั้นให้มีผมขึ้นมา
กูจะบอกโค้ชเขาอยู่นะ
ฮะ
จะบอกโค้ชด้วย
อ๋อตัวเล็กๆกันนะ
โคตรเหี้ยเลย
เอาว่ะ เอาว่ะพี่ถอดเสื้อเลย
ก็พี่เดินเล่นเป็นเวสต์บรูกเอง
พี่เชื่อไหมว่าตอนมันปีหนึ่งผมขี่คอมันแล้วมันกระโดดขึ้น
สั่งไอ้เบสพี่ไม่ใส่ไฮไลท์เลยวันเนี้ย
เนี่ยเหรอ ดูกล้ามโคตรโตอ่ะ
พี่ออกอกอย่างเดียวเลยวันเนี้ย
มันใหญ่กว่านี้มันก็ใหญ่กว่านี้อีกเมื่อก่อนกูขี่คอมันกระโดดขึ้นเลยนะ ตอนมันปีหนึ่งแล้วมันปีหนึ่งอ่ะก่อนมันจะเจ็บไปอ่ะ
แข็งแรง เสร็จไม่เสร็จมันเจ็บแค่ตรงที่เดิมอ่ะนี่มันผม
สาม
น้องมันเพิ่งพักให้หาย
ที่ ความซวยเจ็บสามที่ตลอดเลย
ก็เหมือนตอนที่มาเล่นวันนั้นกับชาวมิดอะที่เดิม
งงเลยอ้าวไม่ได้ทำอะไรเลยที่
จุดเดิมลื่น
น้องกูเจ็บเฉย เราตัดสินใจวันนี้กูแม่งเยี่ยไม่ลง save ตัว
เดี๋ยวรอมี สอง player ตอนนี้ก็ดิวมาแล้วมีจูเนียร์มาคนหนึ่งใช่ไหม
มีต่างชาติมีเห็นมึงเซ็นต่างชาติมา
สาม น้องเอามาปั้นเด็กเพิ่ง 15เองพี่เพิ่ง15เอง
มึงเซ็นต่างชาติมาเดี๋ยวกูเซ็นบ้าง
แล้วก็มีนี่มีใครอะมี
บุกฟิลิปปินส์ครึ่งทีมเลยนะ
คิงกับตาพี่จำตาได้ไหม ที่หัวโล้นๆชอบใส่เสื้อกล้ามเล่นบาสอะคนนั้นน่ะเล่นดีไม่แถม
อยู่ Good Morning เนี่ย
ไม่เล่นในนี่เขาเล่นกับทุกทีมอะ
อยู่พัชระป่ะ
ไม่
ไปหมดเลยตัวเนี้ย
อยู่แบบบาปินอะที่หัวโล้นๆอะยิงสองแม่นๆอะ
อ๋อ
คนนั้นเล่นไม่เกเรมีดิวมาคนแล้วก็อีกคนนึงก็คิงอะที่ยิงสองแม่นๆอะ
เฮ้ย pass back
ปาแบก กรรมการแจ้งแล้วกรรมการแจ้งแล้ว สภาพ
เลย
หนึ่งนาที
อ๋อ ลูกเมื่อกี้คือจูนขึ้นใช่ไหม
หนึ่งนาที
ขึ้น
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ก็ชอบจูนขึ้น
มันรู้สึกว่าเสียงแต่นั้นมันเพราะกว่าพี่
ส่วนซันนี่เนี่ย
รู้สึกว่าไมค์ตอนนี้มันเพราะกว่าว่ะ
วันนั้นผมคุยกับมันแล้ววันจันทร์นะผมบอกมันพัฒนาขึ้นแต่ว่า
แต่มันกรองลมได้น้อยกว่า กูห่วงว่าตัวนี้เสียงมันอาจจะเบาแต่ไม่แน่ใจไม่เคยใช้กล้องตัวนี้แล้วเป็นยังไงไม่ชัวร์
บอกมันก็พัฒนาต่อไปรักษา นี่ต่อไป พวกซ้อมพวกอะไร
ลองใช้อันของราชามันก็
2 คะแนนฝั่งไหน
ก็เดี๋ยวต้องไปฟังในคอม
ฝั่งนู้นพี่
ฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ดิ เอาไว้สูสี
มัน เหลือแค่จังหวะคุมอารมณ์แล้วตอนนี้
30 วิ
เหลือคุมอารมณ์แล้ว เพราะว่ายังไงถ้าไปแข่งสองทีมไงผมก็ต้องหนีพี่อาร์มไปอยู่แล้ว แม่งรายการที่ผมส่งไปอีกรายการหนึ่งแม่งต้องรอเขาอนุมัติก่อนปทุม
เล่นครับเล่น
เอาเว้ยเอาเว้ยนี่เบียดก่อนด้วย เอาว่ะ14 วิ
เฮ้ย 7 6 5 4 3 2 1
คือไม่ใช่ว่าพูดอวยว่ามันเล่นดีแล้วมันต้องเนี่ยพูดได้มัน